ครับก็ตอนนี้อยู่กับช่อง Mr. Fit นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาสอนการถอนเงินแล้วกันนะครับ จากแอป ShopBack นะครับ ก็บางคนอาจจะรู้แล้วว่าแอป ShopBack เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ หรือว่าเอาไว้ ใช้งานยังไงนะครับ ก็คือแอปตัวเนี้ยมันจะเป็นสำหรับการคืนเงินสำหรับใครที่ชอบ ช้อปปิ้งหรือว่าเที่ยวนะครับ หรือว่า มันจะมีอันใหม่ก็คือเติมเกมนะครับ ก็สามารถ คืนเงินได้นะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เช่นShopee นะครับก็จะอยู่ที่ 10%นะครับ ส่วนพวก แบรนด์ Adidas อะไรพวกนี้ก็อยู่ 10%นะครับ ก็ตามเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ ใครที่ชอบจองห้องจองที่เที่ยวอะไรเงี้ย อันนั้นจะได้คืนเงินเยอะหน่อยนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ อยู่ที่20%เลยนะครับตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น แบรนด์ Agoda นะครับตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 4.5% ก็เอาไว้จองห้องจองอะไรนะครับ หรือว่าจองเครื่องบินจองตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ยก็ สามารถไปที่อันนี้ได้เลยนะครับ การท่องเที่ยวเนาะก็ มีหมดนะครับ Agoda Traveloka พวกนี้นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ก็จะคืนตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์วัดจากยอดเขาเรียกยอดการจองหรือว่ายอดการสั่งซื้อ ยอดการสั่งซื้อนะครับใช้งานง่ายๆก็คือก่อนที่เราจะไปซื้ออะไรเนี่ยเราเข้ามาในแอปนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเข้าไป ในเว็บหรือว่าแอปที่เราต้องการสั่งซื้อสินค้า เช่นผมจะเข้าใน Lazada นะตัวนี้นะ ก็เข้ามาในแอปนี้นะครับ จากนั้นก็กดLazada นะครับ แล้วก็กดช้อปปิ้งได้เลยนะครับ รอสักครู่พอขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ซื้อออนไลน์นะครับ ก็มันให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราจะซื้ออะไรก็เป็นเรื่องของเราเลยนะครับ ก็คือเราสามารถสั่งซื้อได้ปกติเลยนะครับ โอเค หลักการใช้งานแอปมันก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ โอเค การถอนเงินนะครับ ให้เราไปที่บัญชีข้างล่างนี้นะครับ เห็นไหมบัญชีเรานะครับ จากนั้นมันจะมีคำว่าถอนตรงนี้เนาะ กดถอนนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นยอดเงินที่สามารถถอนได้นะครับ ขั้นต่ำของเขาก็คือ 50 บาทเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีนะครับ มันจะให้เราผูกบัญชีเอาไว้ก่อนนะครับ หรือว่าเราจะ ไปที่จัดการบัญชีเรานะครับ แล้วก็เราจะโอนให้เขาโอนเข้า wallet หรือว่าโอนเข้าธนาคารก็ได้นะครับ ถ้าเป็น wallet ก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่ True Money เราอะไร แล้วแต่เราเลยนะครับ โอเค ส่วนผมผูกกับธนาคารเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาโอนเข้าธนาคารเนาะ ก็คือมีค่าธรรมเนียมนะครับ ข้างล่างนี้เนาะ ก็คือ ค่าธรรมเนียมจะถูกหัก5บาทนะครับจากจำนวนเงินที่ถอนนะครับตั้งแต่ ที่ถอนตั้งแต่50บาทขึ้นไปนะครับจนถึง149บาทนะครับแต่ว่าถ้า150บาทขึ้นไปนะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมเนาะจึงแนะนำว่าถ้าใครจะถอนเนี่ย ให้ถอน150ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เราจะใส่ยอดเงินที่ต้องการถอนหรือว่าจะใส่ทั้งหมดนี้ก็ได้นะครับ ผมจะถอนสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับสัก500นะครับประมาณนี้เนาะ แล้วกดถอนเงินเลยนะครับ โอเคจากนั้นให้เรากดยืนยันนะครับตรงนี้ โอเค เขาจะบอกเรานะครับว่า เราได้ทำการ คำขอของเราแล้วนะครับจากนั้นเราจะได้เงินเข้าภายในบัญชีเนี่ยประมาณ10วันนะครับแต่โดยปกติแล้วอาจจะ ไม่เกิน10วันนี้นะครับเต็มที่ก็ 2-3 วันหรือว่าอาจจะวันเดียวนะครับแล้วแต่กรณีไปเนาะ ก็พอมันถอนเงินเสร็จแล้วนะครับเราสามารถดูประวัติการถอนเงินได้นะครับ ก็คือดูตัวนี้กิจกรรมนะครับจากนั้นไปที่เงินออกนะครับ เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยถ้าเงินยังไม่เข้าจะอยู่ในการดำเนินการนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เงินในบัญชีเนี่ยอาจจะยังไม่โดนหักนะครับแต่ว่าถ้าถอนสำเร็จแล้วนี่ครับก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับมันจะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับประมาณนี้ ก็หลักการถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับ ก็การสมัครก็ง่ายๆนะครับใช้เมลเราในการผูกนะครับ จากนั้นก็สามารถทำการสั่งซื้ออะไรได้เลยนะครับ สำหรับแอปตัวนี้เปิดตัวมานานมากแล้วนะครับก็เผื่อใครยังไม่รู้หรือว่ามีแต่ยังไม่รู้ว่าถอนเงินยังไงอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่า ลืมไปแล้วว่าการใช้งานมันทำยังไงนะครับก็ มาดูคลิปนี้ก็น่าจะได้ ความรู้นะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาทำคลิปต่อกันเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับนะครับ โอเคหลังจากที่ดำเนินการขอถอนเงินไปนะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือ500บาทนะครับที่ว่าไปมันจะเข้าประมาณบ่ายสามอันนี้ของผมเข้าประมาณบ่ายสามนะของอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงกับวันหยุดด้วยแต่ก็ เขาก็ดำเนินการให้นะครับ โอเค แต่ว่า ในหน้าแอปของเขาเนี่ย ขึ้นว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับอาจจะยังไม่อัปเดตเนาะแต่ว่าถ้าอัปเดตแล้วมันจะขึ้นว่าสำเร็จแล้วเหมือนข้างล่างนี้เนาะประมาณนี้นะครับก็สำหรับแอปนี้ ก็ใช้ได้จริงนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างเนาะถ้าอย่างนั้นก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบายครับผม